การ เจริญสมาธิภาวนา ต้องการ นั่งใน อิริยาบถที่เอื้อที่สุดต่อการภาวนา สำคัญที่หลังให้นั่งเราตรงแต่ไม่เกร็ง ในการ ทำความเพียร ต้องการความพอดีระหว่าง ความ พยายามและการผ่อนคลาย ถ้าตั้งใจมากเกินไปจะเครียดตั้งใจน้อยเกินไป ก็จะ หลับและจะเผลอ นั้นเรากำลัง ค้นคว้ากำลัง หาความ รู้ในเรื่องการ ทำงานด้วยทำงานทั้งจิตใจ สิ่งที่ ต้องการ คือความตื่นรู้ อยู่ในปัจจุบัน รู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ไม่ ฟุ้งซ่าน ไม่ง่วง นี่คือทางสายกลางของการปฏิบัติ ในเบื้องต้นให้เรา ทบทวนว่าเราต้องการ อะไรจากการนั่งสมาธิ เราไม่ควรจะ คาดหวัง หรือไม่ต้องการจะได้ อะไรสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นความต้องการจะเป็นกิเลสเป็นตัณหา แต่ความต้องการ ที่จะเป็นกำลัง ในการภาวนาคือต้องการจะทำต้องการจะทำให้ดี หรือว่าดีที่สุดที่จะทำได้ นั่นสิ่งท้าทายก็คือทำยังไงเราจึงจะได้ ตื่นรู้ อยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่างต่อเนื่อง ต้องยอมเสียสละ ความสุข เล็กๆน้อยๆในเรื่องความคิด ความจำ ความคิดเกิดขึ้นความจำเกิดขึ้นอารมณ์เกิดขึ้น เราก็รู้ เหมือนกับมีคนมาเคาะประตูมาขายของไม่ต้องไปไล่ ไม่ต้องไป รุนแรงอะไรกับ มันก็เพียงแต่ว่าไม่เอาเท่านั้นเอง กำลังทำงานอยู่ เนี่ยเราเลือกมา สนิทสนม กับลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งของกาย จุดไหนก็ได้ที่เรา รู้สึกการสัมผัสของลมหายใจชัดเจน และอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างสบาย ในพออยู่กับลมหายใจนั้นต้องระวังอย่าเพ่งลมหายใจ จิตใจจะแข็งทื่อ มันจะไม่เป็นสมาธิ และต้องการให้ ตื่นรู้อยู่กับลมหายใจเข้าตลอด สายของมัน ระหว่างหายใจเข้าหายใจออก ก็มีหยุด แล้วก็รู้ตัว ในช่องว่างระหว่างหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกหายใจเข้า หายใจออกพยายามรักษา สติไว้ตลอด ลมหายใจออก ลมหายใจ ที่เป็นปกติไม่ต้องแต่งไม่ต้อง ให้ยาวให้สั้นสักแต่ว่ารับรู้รับทราบ ต่อลมหายใจในปัจจุบัน จิตใจอยู่กับลมหายใจ ไม่เผลอ ไม่หลง ไม่ยินดีในความจำและความคิดต่างๆนั้น มีความสุขทันที ช่วงระยะของการภาวนา ให้ถือว่าเป็นหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก จะตั้งใจก็ตั้งใจหนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออก แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อีกหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก จิตใจ เผลอตามความเคยชิน ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายอย่าเพิ่งรำคาญ แต่ว่าเราดูว่าเรื่องธรรมดา เราต้องการ ใช้คำบริกรรม กำกับ ก็ได้เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่เราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาลมหายใจ ไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาคำบริกรรม ตอนนี้ก็เป็นแค่อุบาย ที่เรา จะได้ รู้จัก ความเป็น ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในปัจจุบัน เราภาวนาเราไม่ได้ภาวนานานภาวนาแค่ หนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออก ให้มันดีให้มันงามให้สติเรา ต่อเนื่อง ไม่ขาดตอนไม่ขาดสาย หนึ่งลมหายใจ ประสบความสำเร็จแล้ว ก็เริ่มต้นใหม่ หนึ่งลมหายใจ เหมือนการเดินทางทีละก้าวทีละก้าว อารมณ์ต่างๆนี่เป็นของหนัก เพราะเราถือเป็นเจ้าของของมัน ผมมีสติ อยู่กับลมหายใจ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอารมณ์ไม่มีเจ้าของ มันก็เกิดของมันเอง ทั้งอยู่และดับไป เหมือนเมฆในท้องฟ้า จิตใจเหมือนท้องฟ้า อารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆนั้น เหมือนเมฆที่ลอยไปลอยมาเท่านั้นเอง ลมที่พัดใบไม้อยู่ในสวน กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันหนึ่งอันเดียวกัน ธรรมชาติอันเดียวกัน ถ้าจิตใจ เริ่ม ง่วง ก็นั่งตัวตรง เราจะใช้สัญญา ช่วยคือลมหายใจเข้า นึกเหมือนกับว่า ลมหายใจคือแสงสว่าง หายใจเข้า แสงสว่าง แผ่ไปในทุกส่วนของกาย หายใจเข้าก็สว่าง หายใจออกก็สว่าง แล้วความจำเรื่องความสว่าง มา ช่วยระงับ ความง่วงเหงาหาวนอน